ผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมอันนี้เอ่อสุดสองเนาะ
ชุดสองครับผม
เดี๋ยวสุดสามมื้อนี้น้ำเชี่ยจะไปเอาอีกเด้อค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะมาสรุปเอ่อถังอีกค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ ไล่ซื้อกะเอ่อ เก่ามาเชียเพิ่นเป็นผู้ลงให้เนาะ
ครับผม
ค่ะไล่ซื้อแม่ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี ค่ะท่านผู้ชม
ครับยุคปีประกายได้ครับผม
ค่ะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ของน้ำเชียเก่ามาเชียเนาะ
ครับผม
อูน้ำชัยที่เพิ่นร่วมทำบุญสอยดาวกับ น้ำเชีย ในครั้งนี้เนาะ
ครับ
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะเพิ่นก็จองมามื้อนี้น้ำเชียจะ ปิดรับเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า มื้ออื่นมื้อฮื้อก็จะเป็นบุญแล้ว
แม่นครับ
ค่ะ มื้อนี้น้ำเชียก็จะไปเอาอีกเพิ่นก็โอนเข้ามาอยู่ค่ะ
ครับ
เพิ่นก็จองผู้ละถังเนาะก็ดีเด้เฒ่า
แม่น ถังสองถังครับผม
ค่ะถังละร้อยห้าสิบค่ะ
ครับ
กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะถ้ามันเหลือจังใดน้ำเสียก็ แบบว่าเอ่อมันหลาย
แม่น
ก็เพิ่นว่าเฮ็ดโรงทานบ่ เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น ครับ
ค่ะเฮ็ดโรงทาน
ของท่านก็ดีครับพี่น้องเนาะแจกอาหารการกินคือกัน
เนาะ โอ้แม่ เอฟ ซี แห่งมักได้เฮ็ดโรงทาน
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม บุญกุศล ในครั้งนี้น้ำเชียกับเก่ามาเชียบอกไปก็สิให้ค่ะ
<laughs>
ไม่ต้องเป็นจังซี่จักว่าเป็นจังไดน้ำเชียค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะว่าตั้งแต่มีคนอวยพรให้แม่ เอฟ ซี อวยพรให้ น้ำเชียบ่ค่อยอยากฟังเลยค่ะท่านผู้ชม มันมันมันไห้ค่ะ
ตื้นตันใจ
อืมจักว่ามันเป็นอีหยังค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียแต่ว่าเป็นคนที่ว่าเว้าคือแม่ เอฟ ซี เห็นนี่ล่ะค่ะ
ครับ
ทั้งไห้เร็วค่ะท่านผู้ชม เอ่อแล้วก็ บุญกุศลครั้งนี้ น้ำเชียกะ ขอให้กลับคืนหาแม่ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี ค่ะทุกท่านเนาะ
แม่น
ค่ะเซียนของน้ำเชียทุกท่าน ขอให้ครอบครัวเพิ่น อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจน ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะบ่ว่าน้ำเชียสิเฮ็ดอีหยังเพิ่นกะ อ่าส่วนซอยเหลือมาตลอดค่ะคนละเล็กคนละน้อยค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ คลิปนี้ <laughs> น้ำเชียก็สิพาไปตามแนวทางเนาะ
ครับ
สอสนามบินน้ำชุดประกบคู่เด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะเข้าเรื่องเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ปิดลับเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวน้ำเชี่ยจะไปสรุปว่าได้จักแผงจักจักถัง
ครับ
เสียเอามารางวัลที่หนึ่งเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งสอสนามบินน้ำต่อเถ่าบัดนี้
ครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีที่เพิ่นส่งให้เนาะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณสอสนามบินน้ำค่ะสอสนามบินน้ำนี่น้ำเชี่ยกับอูน้ำไส้ลงประมาณ สามสี่ งวดมาแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม ล่างอย่างเดียวเพิ่นมีบนล่างเพิ่นมีหลายสูตรเด้อค่ะเพิ่นมีหลายสูตรค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ นี่เมื่อวานอูน้ำชัยลงไป อูน้ำชัยจะเป็นคนลงเลขวิ่ง
ครับ
ล่าง สองตัวมาหนึ่งตัวเนาะ
แม่น
นี่เริ่มพากันลงค่ะท่านผู้ชมล่างอย่างเดียวนะค่ะเพิ่นมีบนมีลางตัวประกบน้ำเชี่ยก็อาจจะเอามาลงเพิ่นว่าให้น้ำเชี่ยลงค่ะ เลขวิ่งก็ให้อูน้ำชัยเอาไปลงเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าน้องเพิ่นก็ลงไปแล้วเมื่อวาน ก็มาปุ๊บก็ลงปั๊บเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะก็ได้คุยกันกับสสนามบินน้ำ อ่าเพิ่นมีตัวตนคือจังหนูน้ำพร้อมเด้ค่ะเนาะ
ครับแม่น
ค่ะ นี่ค่ะชุดประกบ งวดแรก เพิ่นเข่าหาศูนย์ศูนย์หาเนาะเถ่า
ครับ
เอาว่างวดนี้
<laughs> ไปบนอีก <laughs> ครับ
ถือว่าหลุด ถือว่าหลุดฟังดีๆนะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า เอฟ ซี ว่า แบบนี้มันมันหลุดนั่นแหละน้ำเชี่ยก็ว่าหลุดแค่ว่าเลขเพิ่นไปบนซื่อๆค่ะเว้าสู่ฟังค่ะ
ครับ
หลุดเพิ่นให้ลางมันไปบนค่ะ อ่า คือมีหลายแถเพิ่นสิเป็นแบบนี้น้ำเชี่ยเคยอธิบายแล้วค่ะเพิ่นจะเป็นแบบว่าอูน้ำชัยลงไปก่อนแต่มีหากับซีพี่เพิ่นจะมาสรุปอยู่พี่อีก
ครับ
ค่ะ คือจังคือจังงวดว่าหันเนาะเฒ่า
ต้อง แม่น
เพิ่นให้ สี่กับห้า เพิ่นฟันธงมาสี่เห็นบ่
ครับ
ค่ะเพิ่นมีวันสุดท้ายวิ่งตัวเดียวนะคะท่านผู้ชม วันสุดท้ายวิ่งตัวเดียวงวดว่าหันเพิ่นวิ่งสี่ค่ะท่านผู้ชมนี่ยุ่มันก็สี่อยู่แล้วเนาะ
ครับ
ไปบนล่างเลยว่ะ ไปบนล่างเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ นี่ล่ะค่ะเมื่อวานอูน้ำใจลงไปสี่กับห้าเท่าสี่กับห้าบัดนี้อีกสูตรหนึ่งว่างหันมันหลุดเนาะหนึ่งกับสอง
ครับ
ก็ได้หกกับ ห้าบ่
หกกับห้า ชนห้าอยู่
ปาดห้าสิมาอีกบ่ค่ะท่านผู้ชม เอานี่อูน้ำใช้ลงเมื่อวานค่ะ เอาบัดนี้น้ำเชี่ยสิลงสุดประกบเด้อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ อ่าเลขล่าง อ่า เพิ่นก็ให้หากับสี่คือเก่าเถ่า
ให้ตัวเก่าเนาะ
แสดงว่าบ่ตัด
บ่ ถิ่มบ่ได้เลยสองตัวนี้
อืมคันว่าจั่งซั้น
ครับ
ปกติเพิ่นจะตัดอยู่นี่เอามาตัวเดียว
ครับ
แล้วเพิ่นจะเอาตัวอื่นมา นี่ค่ะ ตัวประกบหนึ่งสอง เก้าศูนย์ หนึ่งสองเก้าศูนย์ประกบสองคู่ห้าสองกับสี่สองค่ะท่านผู้ชมพ่อ ถ้า เอฟ ซี มาหาเก้า คันเลขออกหาเก้าแสดงว่าเลขเพิ่นเข่าเด้อค่ะ
แม่น
ถ้าหาศูนย์แสดงว่าเลขเพิ่นเข่าค่ะ อ่า ถ้าสี่หนึ่งนี่สี่สองเขาประกบสี่เก้า แสดงว่าเลขเพิ่นเข่าอันนี้คือบ่ประกบหลายค่ะท่านผู้ชมเลือกเอา ให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ
ครับ
ห้าสองค่ะท่านผู้ชมเท่าเบิ่งอันนี้ ไม่ออกนามแต่มือที่แรกคุณ
โอ้
มึงเนี่ย ตั้งแต่วัน
ชนกันอยู่
หลังหวยออกคุณดิเนี่ย
ครับ
ค่ะ เขาก็ปูเขาใหญ่อีกดิเถ่า ปูเขาใหญ่ผันสองหนึ่ง
อ๋ออยู่แถวตัวประกบ
อืม ระวังเรียกบ่ดังเด้อเนาะเถ่า
ครับ
ระวังเรียกบ่ดังตอนนี้สามดังมากค่ะท่านผู้ชมสามกับห้า สามกับห้าดังมาก ค่ะงวดว่าหันเอียงดังเถ่า
ว่าว่าหันล่างบ่
หนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสองแล้วศูนย์นั่น
ค่ะ
แล้วก็มีเจ็ดพร้อม
อืม นี่ค่ะท่านผู้ชมระวังลบลบลบ นี่ค่ะท่านผู้ชมว่างหันนี่ พอเพิ่นได้ แปดศูนย์มันว่าเถาะ
ครับ
แปดมา งวดนี้ได้แปดสอง
แปดกับสอง
แปด งวดนี้ได้แปดสองบัดนี้ ถ้าแปดมาสองบ่มาถ้าสองมาแปดบ่มาเห็นไหม
ครับ
สอง
อืมสองก็ยังถือว่าเด่น
อืมความหมายนะ นี่ค่ะท่านผู้ชมเทียบส้นให้ เอฟ ซี เบิ่งอย่าลืมเพิ่นเด้อค่ะ นี่ค่ะ สอสนามบินน้ำค่ะท่านผู้ชม นี่ตอนนี้เลขวิ่งเพิ่น ลางเด้อค่ะ
เดินยาวอยู่ดีนี่
เดินยาวอยู่คือจังกันของอาจารย์เก่งนางร่องเนาะ
ครับ ครับผม
ก็พอน้องพี่แม่กทมค่ะท่านผู้ชมค่ะคือกันเลยนี่
แล้วงวดนี้ก็มาส่วนหา
อืม
ส่วนหานะครับผมศูนย์นั่นได้หากับหก
อืม เอฟ ซี ว่าถ้าโค้งสุดท้ายอาจารย์ แก่งคอยเดี๋ยวเพิ่นมาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวเพิ่นมาค่ะ อ๋อค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้า อ่า แนวทางโค้งสุดท้ายอาจารย์ เก่งนางร่อง
ครับ
ค่ะเพิ่นย้ำมาเลขลางเด้อค่ะท่านผู้ชม ย้ำสุดๆเลยเพิ่นว่า ค่ะ เพิ่นจะเอาคืน
แม่น
เซียนเลขล่างเด้นั่น
ครับ
ค่ะ เอาปิดลับวันนี้เด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าจะเป็นงานบุญแล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะมื้ออื่นมื้อฮื้อก็จะเป็นงานบุญแล้วจังใดก็กราบขอบพระคุณ อ่าพ่อกับแม่ เอฟ ซี เนาะ
ครับผม
ที่คอยสนับสนุนน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ ค่ะ เอ่อ อยากฝันได้เลขสามตัวตรงๆเนาะแดงจึงครึ่งคือเพิ่นเคยมาเขียนให้หนึ่งสองอะนะ
แม่น ครับ
ค่ะสิพา เอฟ ซี อ่าถูกเนาะ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวน้ำเชียร์จะไปสรุปคู่อีก
ครับจำนวนเนาะ
อะค่ะ
<laughs> ฟันได้ตัวแดงๆนี่เด้อลำเจีย
เนาะ
มือเลขสิออกเหนียว
อันนี้บุญเฮาก็ก่อนเลขออกอีกเดะเฒ่า
แม่น
ค่ะ
บุญวันที่สิบห้าครับ
มาเข้าฝันบอกลูกหลานเด้ออีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยพา เอฟ ซี ถูกแหน่มาบอกน้ำเชียนี่ เห็นบ่เพิ่นทำบุญ เอ่อ มานี่
ครับ
ทำบุญอยู่บ้านเฮาดินี่อยู่วัด
แม่น
ค่ะ มาเข้าฝันบอกน้ำเชียเด้อมาบอกมาบอกเอ่อลูกหลานเด้อ
ครับ
<laughs> ค่ะ นี่ล่ะค่ะ อนุโมทนาบุญกับ เอฟ ซี กับน้ำเชียเก่ามาเชียอูน้ำใจเนาะ
ครับผม
ค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ